สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atuo review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport รถ เอส ยู วี สายลุยที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็มีการปรับปรุงหลายด้านให้ทันสมัยขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางผจญภัยได้อย่างครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งและพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้าใช้แนวคิด Dynamic Shield ที่ได้รับการปรับใหม่กระจังหน้าและกันชนออกแบบให้ดูดุดัน ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ เส้นสายตัวถังด้านข้างดูสปอร์ตแต่ยังคงความบึกบึนตามแบบฉบับ เอส ยู วี แท้ ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูทันสมัยและพร้อมลุยมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง วัสดุภายในให้สัมผัสที่หรูหราขึ้น เบาะนั่งนุ่มและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางใกล้แผงหน้าปัดแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นข้อมูลได้ชัดเจน จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้งระบบนำทางความบันเทิงและการสั่งงานต่างๆทำได้อย่างง่ายดายระบบปรับอากาศแยกโซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกแถวได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึง ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport ยังคงเน้นจุดเด่นเรื่องพลังและความทนทาน คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้แรงบิดสูง ตอบสนองได้ดีตั้งแต่ออกตัวเหมาะทั้งการขับในเมืองและการลากจูง ระบบเกียร์อัตโนมัติช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น จุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนปกติทางลื่น หรือเส้นทางออฟโรดช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและความมั่นคง ทำให้ขับขี่ได้มั่นใจแม้ในเส้นทางขรุขระ ด้านความปลอดภัย Pajero Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน รวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะจอดหรือขับในพื้นที่แคบ ระบบโครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้แข็งแรง ช่วยปกป้องผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับการใช้งานจริง Pajero Sport ถือเป็นรถอเนกประสงค์ที่เหมาะกับครอบครัว สามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง ปรับพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบเหมาะทั้งการเดินทางท่องเที่ยวและการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport เป็น เอส ยู วี ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางและใช้งานได้คุ้มค่า อย่าลืมติดตามและกดติดตามช่อง Atuo review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ